ไม่เลยฮะก็เขายังจ้างอยู่ก็เล่นไปเรื่อยๆอะฮะบทพ่อก็เล่นไม่ได้บทแม่ก็ไม่ได้ขอเล่นบทนางเอกก็แล้วกันนะคะ <laughs> จริงๆมันก็จะเกือบ40 ปีแล้วฮะก็บอกอีนี่จะหายไปเฉยๆได้ไงบอกโอ้ยจริงๆฉันขี้เกียจพูดแค่เนี้ย ใครไปเรียกว่าขี้เกียจรับงานและปัดงาน ก็ไม่ได้ห่างหายไปเลยก็ยังมีงานอยู่บ้างแต่มันน้อยลงเท่านั้นเองฮะแล้วก็บางทีก็จะมีข่าวบอกว่าโอ๊ยไม่รับงานแล้วขี้เกียจทำงานแล้วก็ไอ้มันเป็นไอ้คำพูดสั้นๆของเราเองว่าโอ๊ยขี้เกียจนะคะน้องก็เลยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเพราะไม่อยากรับงาน <laughs> จริงๆแล้วแบบว่ายังรับงานอยู่แล้วก็มีผลงานบ้างประปรายฮะเวลาไปทำงานแต่ละครั้งมันเราก็อยากจะแบบมีความสุขในการทำงานของด้วยฮะบางทีไปทำงานแล้วเจออุปสรรคเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็วุ่นวายโอ๊ยงานมันก็ออกมาไม่ดีฉะนั้นก็เอาขอเลิกงานนิดนึงช่วงนี้ฮะไม่เลยฮะก็เขายังจ้างอยู่ก็เล่นไปเรื่อยๆอะฮะจริงๆมันก็จะเกือบ40 ปีแล้วฮะ30 35 34 ปีฮะไม่หรอกมันก็ทำงานนานเท่านั้นเองฮะแต่ว่าถ้าให้ไปสอนกันจริงๆแล้วไม่ถนัดในการสอนเพราะว่าสอนตัวเองยังสอนไม่รอดเลย <laughs> ถ้าทำงานอยู่ด้วยกันนะก็อาจจะบอกเขาเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วเด็กสมัยใหม่นะมีความคล่องตัวแล้วก็ไวมากในการที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆถ้าเทียบจากสมัยก่อนฮะเนื่องจากไอ้สื่อต่างๆที่เขาได้เสพเข้าไปเนี่ยมันทำให้เขาตามไอ้เทคนิคต่างๆได้ง่ายขึ้นคงมันเป็นนี่โซเชียลไงพี่ถึงแบบว่าตัดขาดจากโซเชียลคือแบบว่าบางทีไม่มีมูลเลยก็ไป พูดนิดเดียวก็กลายเป็นตีความกันไปเรื่อยๆก็ทำงานไปเรื่อยๆก็ทำแหมยังสวยสดขนาดนี้นะฮะเพียงแต่แบบว่ารับบทพ่อบทแม่ไม่ได้เท่านั้นเองบทพ่อก็เล่นไม่ได้บทแม่ก็ไม่ได้ขอเล่นบทนางเอกก็แล้วกันนะคะ <laughs> มีเล่นละครก็เดี๋ยวนี้มีแต่เพื่อนจ้างนะคะคุณต้อมาลูกคุณป้าแจ๋วยุทธนาเล่นละครป้าแจ๋วละคร กำลังถ่ายทำอยู่ค่ะก็บอกอีนี่จะหายไปเฉยๆได้ไงบอกโอ้ยจริงๆฉันขี้เกียจฉันก็แบบ ยังไงพูดแค่เนี้ย ใครไปเรียกว่าขี้เกียจรับงานและปัดงาน เขาก็บอกว่าอ๋ออีนี่เรื่องมากหรือไอ้นั้นก็ไม่ไปนี่ไม่ได้ไม่นะฮะรับอยู่แล้วก็ จากคนที่ทำงานด้วยกันจริงๆแล้วก็เขาจะรู้ว่า วินัยการทำงานเราเป็นยังไงค่ะไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้มาเกือบ40 ปีหรอกค่ะแชร์ความสุขให้สังคมรอบข้างต้องรับผิดชอบด้วยแล้วก็ สื่อโซเชียลสมัยนี้มันก็มีเป็นแบบดาบสองคมฮะแล้วก็ถ้าอะไรมันตราจะลึกลงไปในไอ้สื่อพวกนี้แล้วมันจะอยู่ไปตลอดชีวิตจนโลกระเบิดนะฮะบางทีโลกระเบิดเนี่ยเป็นแคปซูลเก็บได้มนุษย์ต่างดาวเก็บเอาไปดูเลยแล้วเอาไปเห็นว่าอ้าวอีนี่เป็นอย่างนี้เหรอ ฉะนั้นมันก็ต้องคิดแล้วคิดอีกนะคะก่อนที่จะทำอะไรลงไป มองโลกไปตรงๆอย่างที่มันเป็นนะฮะไม่ต้องซับซ้อน เพราะคนสมัยนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็ฉุนเฉียวแล้วก็รุนแรงแล้วก็ไวแล้วก็สมมติว่าจะเสพคำว่าต้องแรงแรงแล้วเลิศซึ่งจริงๆแล้วก็แรงเลิศแล้วก็จบเลย ถ้าช่วงที่ไม่ได้ทำงานอะไรก็แบบว่าทำสวนทำไร่ทำนาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไปเรื่อยๆรดน้ำต้นไม้ เลี้ยงแมวมันก็คืออยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านถ้ามันเป็นทำอะไรก็คืออ่านหนังสือฟังเพลง ดูซีรีส์ทำกับข้าวมันก็มีคนอยู่บ้านก็มีประมาณนี้ทำงานบ้านออกนอกบ้านนะมันก็ไปอีกอย่างแต่ช่วงนี้มันก็ไม่ควรจะออกไปไหนเยอะแยะฮะมันก็ไม่งานมันก็ไม่ได้เยอะอยู่เลยมันก็เลยไม่กระทบอะไรแต่ว่าฉันอยากจะไปไหนฉันก็ต้องคิดก่อนแต่ก่อนก็ไปหมดไงเดี๋ยวนี้ก็ วันหนึ่งเนี่ยก็ จะไปเดินทางออกจากบ้านก็ไปที่เดียวเองไปซื้อของเข้าบ้านก็จบไม่ได้ไปที่ไหนเลยปฏิบัติธรรมบางทีเรานึกเองนะไม่ต้องเข้าวัดหรอกอยู่ที่ใจเราเองไง คิดดีทำดีแต่มันก็ลำบากนะการคิดดีทำดีเหมือนพูดง่ายไงแต่แบบการทำจริงๆเนี่ยคือคุณทำได้แค่ไหนแต่ก็ให้ทำกันละกันว่าง หัดว่า ให้รู้ตัวว่าฉันกำลังจะพูดอันนี้นั้นไม่ดีฉันกำลังจะทำอันนี้ไม่ดีแล้วก็ ผ่อนมันลงแทนที่จะทำ 100% บางทีทำไม่ได้เต็มก็ทำสัก 80% ค่ะสวยด้วยค่ะใจดีด้วยค่ะเชิญนะคะยังโสดค่ะ <laughs>